สวัสดีค่ะนิว King IT จังหวัดอุดรธานีนะคะนิวดูแลพื้นที่ในจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงอุดรหนองคายบึงกาฬสกลนครมุกดาหารค่ะ อุดรหนองคายบึงกาฬสกลนครมุกดาหารค่ะวันนี้เราก็เดี๋ยวนะคะพี่โทรศัพท์มาค่ะ ฮัลโหลค่ะ
ไวไฟบางพื้นที่มีปัญหาค่ะ
อ๋อ ที่โรงแรมมีปัญหาเน็ตไม่ครอบคลุมใช่ไหมคะ
ใช่ลูกค้าใช้ไวไฟไม่ได้เลย
อ๋อค่ะได้ค่ะเดี๋ยวพอดีหนูถ่ายคลิปอยู่ค่ะพี่ เดี๋ยวหนูเข้าไปดูให้นะคะโอเคค่ะค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พอดีลูกค้าโทรมาเมื่อกี้เหมือนว่ามันติดปัญหาลูกค้า Wi-Fi ไม่ครอบคลุมที่ห้องพักนะคะเดี๋ยวเราหนูก็ไม่รู้มันเกิดปัญหาอะไรนะเดี๋ยวเราไปดูหน้างานก่อนแล้วเราค่อยช่วยลูกค้าแก้ไขกันนะคะ ไปเลยค่ะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะหน้างานที่ลูกค้าเจอปัญหานะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าปัญหามันคืออะไรไปกันเลย สวัสดีค่ะจาก King IT นะคะที่พี่โทรเข้ามาปรึกษาเรื่องปัญหาใช่ไหมคะปัญหาที่เจอคืออะไรคะพี่
ค่ะพอดีไว้ว่า Wi-Fi มันไม่ครอบคลุมอะค่ะมันเกิดติดๆขัดๆนะคะ
อ๋อค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวหนูรบกวนขึ้นเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปข้างบนนะคะพี่ไปดูระบบให้ค่ะไปดูกันเลยค่ะ
ได้ค่ะ
เนื่องจากโรงแรมนี้นะคะจะเป็น โรงแรมที่มี4ชั้นนะคะมีทั้งหมด60ห้องนะคะปัญหาที่เจอเลยสิ่งแรกเลยก็คือผนังนะคะผนังเขาจะหนามากนะคะแล้วที่ในห้องเขาอะค่ะจะมีห้องน้ำอยู่ข้างในแล้วก็มีเตียงอยู่ข้างหน้าก่อนแล้วการที่เขาจะเล่นปัญหาที่เขาคือหลังห้องน้ำอะค่ะมันจะเล่นไม่ได้นะคะเราจะมาดูว่าเราจะแก้ไขปัญหาให้ลูกค้ายังไงนะคะค่ะจากที่เดิมของโรงแรมเขาใช้แค่ AP Access Point แค่ตัวเดียวนะคะนิวก็จะเสนอเพิ่มโดยการที่จะติด Access Point IP-Com เข้าไปอีกเป็นชั้นละ4ตัวแล้วก็จะมีสวิตช์ PoE เพิ่มเพื่อที่จะจ่ายไฟมาที่ AP และที่สำคัญนิวจะเพิ่มตัว Gateway ให้เขาเพื่อที่จะจ่าย IP ให้มากขึ้นและรองรับผู้ใช้งานให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ และตอนนี้นิวก็ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวแรกก็จะเป็นตัว Gateway นะคะตัวที่2ก็จะเป็นสวิตช์ PoE นะคะแล้วตอนนี้ทุกชั้นนิวติดให้ไปแล้ว4ตัวนะคะและเขาใช้ในห้องเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็น ทีวีการเล่น YouTube หรืออะไรแล้วแต่อันนี้คือครอบคลุมแล้วนะคะ และสำหรับผู้ลูกค้าที่จะมาใช้มาพักที่โรงแรมนี้นะคะก็คือไม่ต้องห่วงเรื่อง Wi-Fi เลยนะคะสามารถเล่นได้และที่สำคัญเขามีกล้องวงจรปิดรักษาความปลอดภัยให้ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ พี่คะ ที่ตอนนี้ที่นิวติดให้แล้วนะคะจะเป็น Access Point เพิ่มเติมให้แล้วอะค่ะตอนนี้คือเรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะครอบคลุมทางพื้นที่พี่แล้วนะคะพี่ลองเทสดูค่ะ
เดี๋ยวขอ test ก่อนนะคะ
โอเคค่ะ ตอนนี้เน็ตเล่นได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ครอบคลุมทุกพื้นที่นะคะ ขอบคุณ King IT ที่มาเข้ามาช่วยดูแลนะคะ ขอบคุณเช่นกันนะคะ ในโปรเจกต์ไซต์งานครั้งนี้นะคะ ตัวแทนจำหน่ายของ King IT ก็คือห้างหุ้นส่วนจำกัดเติมซับ Power Training นะคะ เขาได้เลือกใช้อุปกรณ์ยี่ห้อ IP-Com นะคะ ซึ่งตัว gateway ที่เขาเลือกใช้ก็คือ IP-Com รุ่น M50F จำนวน 1 ตัวค่ะ สวิตช์ L2 PoE Management 8 พอร์ตรุ่น G3310P-8-150W และตัวสุดท้ายแม่งานเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือ Access Point AX 3000 IP-Com รุ่น Pro 6 LR กระจายสัญญาณ Wi-Fi ครบทุกชั้น ควบคุมทุกพื้นที่ค่ะ ถ้าคุณมีแผนว่าจะมาเที่ยวจังหวัดอุดรธานีนะคะ ขอแนะนำ Top Hostel เลยค่ะ ที่พักใจกลางเมืองอุดรของเราเดินทางสะดวกมาก ใกล้เซ็นทรัลเพียง 500 เมตร และเขายังพร้อมให้บริการจองห้องพักตลอด 24 ชั่วโมงนะคะ ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์นักเดินทางยุคใหม่นะคะ ถ้าคุณมาพักแล้วแล้วคุณจะรู้ว่าความสะดวกสบายนั้นเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ก็จบการแก้ปัญหาของที่โรงแรมนี้แล้วนะคะ เราช่วยลูกค้าแก้ไขปัญหาเรื่อง Wi-Fi ไม่ครอบคลุม ตอนนี้คือทั้งพื้นที่ทั้งโรงแรมนี้คือใช้ได้ทั้งหมดแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนหรือโรงแรมหอพักท่านไหนมีปัญหานะคะ ติดต่อสอบถามนิวเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าอยากให้ไปแก้ไขปัญหาที่ไหน แต่วันนี้จบแล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฮอตไลน์ 24 ชั่วโมง 024190555 Facebook King IT Network Line @KingIT สวัสดีค่ะ มาพบกันกับนิวนะคะ เอาใหม่ เอาใหม่ ลืมเอาใหม่ เป็นเจ้าหน้าที่ดูแลจังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียงนะคะ ของบริษัท King IT นะคะ วันนี้คือลูก เอาหมานิวเป็นเซลล์ที่ดูแลพื้นที่
Cut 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 นิวเราไม่ได้ถ่ายบัตรประชาชน นิวยืนนิ่งนะ
<laughs> ยืนยังไงก็ได้เหรอหรือ
มั่นใจเออยืนแบบเนี้ยสวัสดีค่ะอย่างนี้จังหวะเอามือขึ้นมาอย่างนี้มือมาอย่างนี้ไม่ต้อง
สวัสดีค่ะ มาพบกันกับนิว เจ้าหน้าที่